อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
โอ้ยนะ
คุณพ่อ
อึดใจเดียว พยายามเข้านะ ทุกคน
ซุปเปอร์กระสุนกาลิก
เอาล่ะจะเอาไงล่ะทีนี้ ตอนนี้เรากลับมา full power อีกครั้งซะแล้ว รีบๆปล่อยออกมาเต็ม max สู้กันให้รู้ดำรู้แดง เพื่อตัดสินครั้งสุดท้ายนี่ไปเลยดีกว่านะ
เอานะครับ สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยนะครับ Legend มาอีกแล้วกับ UL Super Saiyan 4 นะ คือผมทำคลิปรีวิวไปช้ามากเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ทีมไปก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของหน้าตาทีมเนี่ยเอาจริงๆนะ คือมันมีทีมให้เล่นเยอะมากนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้มันมี GT เข้ามาตัวหนึ่งมันจะได้ความสามารถ Full Power ของมันตามชื่อจริงๆนะครับ ทีมเนี่ยเอาเป็นโกฮังสีน้ำเงินมานะ เพราะว่ามันเก่งทั้งซับทั้งบุกเลยนะครับ แล้วก็เบจิต้าสีแดงเนาะ พี่แกได้ buff feature กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็โงกุน4ตัวนี้นั่นเอง ในส่วนของการ์ดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นทีม Full GT เนี่ย ผมว่าการ์ดใบนี้โหดมากที่สุดแล้ว damage ฟ้าเนาะ แล้วก็หมัดกับลาสนะครับ เลือกได้ แล้วก็จะเป็นความถึกเนี่ย 7% คูณ 6 ไปเลยนะครับ ผมถือว่าโหดมากอันนี้ ตามจำนวนเพื่อนที่ใส่นะ ของผมมันจะคูณ 5 เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามี 5 ตัวไง โกฮังมันเป็นแค่ตัวไฮบริดนะครับ ใบถัดมาเป็นใบใหม่ของมันนะครับ อันนี้ก็คือบวกหมัด บวกฟ้า บวก ultimate แล้วก็บวกลาสด้วย และใบสุดท้ายนะครับ ก็คือใบของส่วนตัวเหมือนกันเลย อันนี้เนี่ยมาในใบ PVP เนาะ มีเลือดมีความถึกนะครับ แล้วก็มีฟ้า คือตัวละครนี้เนี่ยบางมาก ด้วยความสามารถของมันเนี่ยถือว่าโหดมากนะครับ เดี๋ยวความสามารถเนี่ยผมไปพูดตอนเล่นไปด้วยเนาะ จะได้เห็นภาพนะครับ เอาเป็นว่าหน้าตาทีมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่อยากดูใน gameplay เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ติดตามให้กันด้วยนะครับ ไป let's go มาใน first match กันเลยนะครับ ผมชอบฉากเปิดแรกของ UL ตัวนี้มากนะ คือมันอุ้มปังลงมานะครับ สวยมาก แล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปไป 2-3 วันเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับ หลังจากที่สุ่มแล้วก็คือไม่ได้ทำเลย ผมไปทำงานประจำมากกว่าเนาะ แล้วก็ไปทำช่องรองด้วยนะครับ ไหนๆพูดถึงช่องรองและฝากกดติดตามช่องรองด้วยนะครับ โงกุน4ตัวนี้เนี่ย เอาจริงๆเนี่ย มันเป็นตัวละครที่น่าหายอยู่นะครับ ความสามารถมันค่อนข้างจะเก่งมาก เวลาที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมัน change ตัวละครเนาะ ต่อหน้าเราเหมือนกับ UI เนี่ย มันจะอัด damage 2คน 2 ฝั่งเลยนะครับ ทั้งคนที่อยู่ในสนามแล้วก็คนนอกสนาม ถือว่าโหดมากอันนี้ แต่ผมเสียดายนะ ตรงที่ว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ คือถ้าเกิดมันใช้ได้สัก2ครั้งเหมือนกับเบจิต้าที่มันสามารถ reuse ได้หรือเหมือน UI อ่ะ นี่ใช้ได้ครั้งเดียวเองอ่ะ เสียดายไปหน่อยนะครับ ข้อเสียโงกุน4เนี่ยมีเยอะพอสมควรนะ ในส่วนตัวผมว่าเป็นเรื่องของความบางนะครับ และก็เรื่องของการบังคับแท็กด้วย ถ้าในทีมไม่มีแท็ก GT เลย ความสามารถมันจะไม่ full power ตามชื่อมันนะ เรียบร้อยแล้วโดนหลอกไป1ดอกนะครับ ตรงนี้ผม blast ยับไปก่อนนะครับ โอเค แถบไล่ไปนะ แต่ก็ยังเป็นตัวละครที่ควรจะหาสุ่มอยู่ดีอ่ะ เขียวระเบิดพลังนะครับ ฟ้ารีเกตหลบได้ ตึงมาก ลงสนามมา damage อัดฉีกนะครับ มี endurance ด้วยนะ ฮึบ 1 dodge โอ้โห มันฟ้าสวนมา แล้วก็ฟ้าเนี่ยแม่งแรงมาก ฟ้าแม่งจุยซี่จัดนะครับ ตัวละครหาเนี่ย ฮึบ ไม่ได้หรอ ไม่เป็นไรนะครับ เรารอ timing รอจังหวะดีๆนะครับ Super Baby 2เนี่ยคือผมไม่มีเซงไคนะ ผมก็เลยตอบไม่ได้นะครับว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับ รอผมหาเซงไคได้ก่อนนะ ไอ้นู่นเนี่ยมันดอง stack ไว้ถือว่าสวยมากเลยนะ มันดองไว้ประมาณ 90% นะเห็นไหม unique gauge แม่งเต็มนะครับ แล้วก็ข้อดีของคุณ4อันนึงถือว่าได้โหดจัดเลย เวลาโดนตีใบที่3เนี่ย มันจะทำการล็อกไพ่ทั้งหมดยกเว้นฟ้านะครับ มันจะรำได้แค่ฟ้าเห็นไหม ต้องปล่อยบังคับฟ้าเท่านั้นนะครับ โหดจริงโหดจริงอันนี้พิงมุกกู overdrive เลย ให้มันเสีย endurance ไปหนึ่งทีนะครับ ฟรีๆไปนะ อุ้ยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยไอเชี่ยไม่ได้เบจิต้า โอ้โหมึงทำให้กูผิดหวังจัด บีไม่ได้ไม่ไรนะครับ หมัดสวนเลยเรียบร้อยนะครับ ทำทรงเมมใส่เรานะ ผมเมมนะตรงเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวเบบี้มันลงมางานหยาบนะครับ สวยแล้วไม่ลงนะครับ โดนอัดฉีดไปนะ น่าจะตายแหละ เห็นแล้วดูเฟดบางมาก เรียบร้อยนะ มาพุ่งกลับมานะครับโงกุล รอดูจังหวะดูสถานการณ์ให้ดีก่อนนะครับ แถบไล่มานะครับ เราสวนหมัดกลับไปเลย เดี๋ยวเราเช็คเป็นซุปเปอร์ไซยาโฟของเราได้นะครับ ซุปเปอร์ไซยาโฟเนี่ยถ้าเกิดว่า unique gauge เต็มเนี่ย damage จะโหดมากเลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่เต็มก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้ bad นี่ blast ไปหนึ่งดอก เอาไป ฮึบอันจริงๆเนี่ย ผมจะเล่นพลาดเองนะ เหมือนผมกดการ์ดไม่ติดหรืออะไรแหละ มันทำให้ combo ผมมันหลุดนะครับที่จริงมันไม่จำเป็นต้อง drop เลยนะ เสียดายมาก เฮ้ยแถบใต้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้ผมฟ้ายัดได้ถ้ามันเหนียวนะครับ มันเหนียวไหมล่ะ มึงเหนียวไง มึงเหนียวทำทรงเหนียว เฮ้ยแถบทันอยู่ไอ้เฮ้ยเอ้ย กูไปข้างอีกโดนบลัสสวยงาม อุบุ ระเบิดลำไส้มันลูก โอ้โห ไปให้อุบุระเบิดลำไส้ไปก่อน เอ้าแล้วเชนตัวนะครับ ยังไงหนึ่งดอชลอยหนึ่งดอชเราบายัดโถเอิญมันหมัดมา ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ โดนลำยาวไปนะ ผมไม่อยากเอาโงกุนกับเบจิต้าฟิวชั่นมา เพราะว่ามันอาจจะแบบทีมตายง่ายเกินนะครับ Rising ไหม ถ้าเกิดว่าโงกุน4โดน Rising เนี่ยให้รีบเปลี่ยนตัวอื่นมาโดนแทนเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่มีเคาน์เตอร์ Rising เนาะ Rising ไหม ไม่ Rising ตัวไม่ยืดหยุ่นจัดนะครับ เติมให้ทีมโหดมาก ตัวก็เก่งแล้วยังทำให้ทีมโหดขึ้นได้เนี่ยผมถือว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่อง meta มากเลยนะ โอ้โห อุบุว่ะ โอเค no block นะครับ ยังไง แถบไล่ไปก่อนหนึ่งทีนะ กลัวมันมีเขียวระเบิดไม่ใช่เลยนะครับ เขียวระเบิดใหม่โอเคแถบไล่เหมือนกันสวยงาม ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเราลาสวนไปนะครับหมัดไหมไม่ฮะเราหนีนะครับ1 dodge แล้วเรียบร้อยเปลี่ยนมาเขียวระเบิด nice ผมเกลียดแอนิเมชันโงกุน4ตอนระเบิดมากคือเวลาเราระเบิดแล้วเนี่ยมันจะติด delay ประมาณ1วินะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถกด combo ต่อในทันทีได้เลยแล้วแม่งสวนเว้ยเอ้ย มันจะเหมือนกับเราหลุด combo อ่ะบางทีปัดๆแล้วมันปัดไม่ไปนะครับแย่มากแล้วแถบมาเขียวโอ้โหเรียบร้อยแล้วโดน ฮึบเรียบร้อยนะครับโดนกูเม้มอีแน่ตุยทองเอาตุยคางนี่หว่าฟ้ายัดไปนะครับ โดน cancel buff มันไม่มีปัญหานะ อยู่ที่เกียรติน่าจะเต็มหรือเปล่าโอเคเต็มเลยครับ ลาสแล้วเรียบร้อยโดนนะครับโดนต่อแล้วทีนี้เดี๋ยวเบจิต้ามา Rider Kick ได้นะครับ มาเบจิต้า Rider Kick ทางของ V3 เราเขียวดึงจังหวะมาเพิ่มนะครับ ตรงนี้เนี่ยจังหวะเราค่อนข้างได้เปรียบมากนะแต่ว่าลำมันมาตั้งนานแล้วยังลำไม่ตายเลยนะครับผม Rising ยัดเลยนะ คือไม่เป็นไรนะครับให้ตัวไหนมัน change มาก็ได้ผมรำคาญแล้วให้มัน counter Rising เราไปนะครับฝั่งนู้นมันไม่ยอม Rising มาเนาะ เนี่ยนะครับมันจะมายืนแอคหล่อเชียบ ปล่อยมันไปนะครับไม่เป็นไรให้มันเคาน์เตอร์ไปนะครับผมจะเอา damage ละ เฮ้ยไม่ได้หนุ่มเสียฟรีเสียฟรีครับนอนนี่แน่ อดเลยนะ981โอ้โหชนะกู1แต้มน่ากลัวจัด แล้วเรา double change มาแล้วนะครับเท่ากับว่าโกฮังเราเนี่ยน่าจะไม่รอดนะ เพราะว่า damage ของซูเปอร์ไซยาโฟมันโหดมากนะครับ เฮ้ยหรือรอดรอดว่ะมันแตก2สวยหมัดไปเรียบร้อยนะครับเราหมัดจริงนะ โดนเราลำต่อนะครับฝั่งนู้น change ทั้งหมัดทั้งล้านเลยอ่ะผมไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับสวยงามเบจิต้าลงมา Rider Kick เร็ว เกือบไปแล้ว Rider Kick ไปขึ้นไป slide แล้ว blast โอ้โหทันอยู่นึกว่าจะไม่ทันแล้วนะครับ blast เก็บงานแล้วชักปลักเลยบอกไม่ไหวจริงมันโหดเกิน ถัดมาเลยครับไอ้หมอนี่เนี่ยมันน่าจะเป็นคนประเภทเดียวกับผมนะมันคิดเหมือนกันเป๊ะนะครับตัวแม่งเหมือนกันเลยอ่ะ เขียวมา1จังหวะนะครับ แล้วยังไง1 dodge โอ้โหเขียวระเบิดไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ฮึบลาสยัดแล้วโดนเรียบร้อยเต็มเหม่งไอ้หนุ่มลาสยัดต่อนะครับตรงนี้ต้องเขียวระเบิดนะผมว่าเดี๋ยว combo หลุดนะครับ เรียบร้อย ตามหมัดขึ้นไปแล้วฟ้ามาอีก1ใบนะครับจัดให้มันสนองตูดไป1ทีนะ โอ้โหเนี่ยจุยซี่ 1,700,000 เหลือโอ้โห แรงจัด ติดขี้ด้วยโดดโดยที่แม่งเลยโดนทีเดียวนะครับ damage แม่งแรงแบบแรงเวอร์จัดอะเห็นไหมแต่ตัวมันบางมากเลยครับโดน damage แค่3ใบคือครึ่งหลอดแล้วอะ อ้าวฟ้าไม่ได้เรียบร้อย ฟ้าเองยังไม่ครบชิบหายแล้วโดนกู เช็ดสวยงามเลยครับ ไม่เป็นไรยังพอไหวอยู่ หมัดมาไหมไม่หมัดแฮะ หมัดมา หมัดไม่หมัดโอ้โหไอ้นี่มันทำทรงเมมจัด เฮ้ย ultimate เหรอเนี่ย เรียบร้อยนะครับปล่อยไปเลยนะ คือ ultimate มาเนี่ย useless เลยนะครับผมเชื่อว่าฆ่าโกฮังผมไม่ได้นะมันมีล้าง 4-5 วิตอนลงสนามนะครับ หว่าละนี่ไง อันนี้เห็นแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้แท็บต้าไปก่อนแล้วกัน ฮึบ เขียวไม่เขียวแฮะ เราเขียวอุ๊ยอันนี้โดนนะผมว่าซวยแล้วเราไปเขียวต้านกับมันนะครับ เอ้ยรอด very nice เกือบไปแล้ว เติมยูนิเกะให้เต็มมาก่อนนะครับ มาเดี๋ยวจังหวะนี้นะครับผมชาร์จแล้ว Rider Kick เหมือนเดิม ใช้ได้ให้ใช้ จังหวะนี้ล้างสีอยู่นะผมว่า2ใบไม่รู้จะลำตายไหมเนี่ยไม่ตายฮะ ไม่เป็นไรใช้ยูนิเกะไปนะครับ มาสับเป็นโกกุนต่อนะครับมาโงกุน สวยได้ไป แล้วก็โงกุนเนี่ยยูนิเกะผมว่าหายเร็วมากนะก็อาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นฝ่ายรำเนี่ยยูนิเกะมันจะไหลเร็วมากเลยอะ เฮ้ยฟ้าเฉยไอ้เหี้ยแล้วกูถอยหลังแม่ง อันนี้ผมงงจัดเลยนะครับฟ้าระยะเนี้ย เรียบร้อย quick move มาทำไมให้ไอบานานะครับเราเปลี่ยนตัวละครลำต่อไปเลยนะ จังหวะนี้ดราก้อนบอลผมครบแล้วนะครับอาจจะ save save เมมเอาไว้ก่อนนะครับเชนเป็นซุปเปอร์ไซยาโฟมาต่อได้นะครับ เรียบร้อยคืนเต่ายัดคู่ไป เอาจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงจนเวอร์นะ ไม่ได้แรงเหมือน UI ที่เป็น ultimate เลยนะครับยัดไป ยิปปี้ ตายเลยครับแบบนี้ ถ้าเชฟเป็นงงกุน4มันก็ยังรอดนะ น่าจะเมมงงกุน4นะครับ ตายไป เขียว2ไอเราแถบมาเรียบร้อยเลยนะบอกก่อน quick move ไม่ให้ครับห้ามถอยระยะผมไม่ชอบ ฮึบ ไม่ทันนะผมว่าแม่งแถบชัวร์ โอเคไม่เป็นไรไดโจบูดนะ ดูสถานการณ์นะครับ อยู่ในเกณฑ์เราใกล้เต็มละ เทคทีนึงเรียบร้อย เขียวเขียวดึงจังหวะหมัดได้หรือไรซิ่ง สวยงามตามหมัดกันไปนะครับช้าไปหน่อย ฮึบ สวยงามเอาออกเลยบอกไม่ไหวจริงแม่งตึงจัด ทีมถัดมานะครับ เป็นโอแฟชั่นนะโอแฟชั่นแบบว่าเอา UL4 เข้ามาเล่นตาม part เลยหนุ่มเนี่ย มันได้ตัวละ part แน่เฮ้ยแล้วนิ่งเฉยทำ step มายืนทรงนิ่งนะครับไม่ชอบเลย จังหวะนี้รำไปก่อนนะครับมาแล้ว combo ผมหลุดเนี่ย มาสวนไปไม่ได้โอ้โหแม่งเอ้ยลาซะงั้น มันกด timing เลยไงผมเลยไม่คิดว่าจะทำนะครับไปครบ3ใบแล้วฟ้ามานะครับเราเปลี่ยนหนีนะเดี๋ยวเจ็บเกินไปนะครับ ฟ้าไม่แรงชิบหายเลย ลาสยัดไปเรียบร้อยโดนนะครับ เล่นต่อได้เล่นไปก่อนนะครับ มาดูสถานการณ์แล้วรำเอายูนิเกตให้หมดเลยก็ได้นะ แต่ยังเหลืออีกใบนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเลือกได้ว่าจะเขียวต่อหรือเปลี่ยนให้โกฮังนะ โอเคนะครับ มีการโค้ง10วิเราลำต่อยาวๆไป เอาบวกเพิ่มมาอีก5วิผมว่าทันนะ เราได้ไพ่เพิ่มอีก2ใบนะครับ ซุปเปอร์ไซยาโฟเราลงไม่ได้แล้ว จะต้องเป็นโกฮังลงมาลำต่อแทนนะครับ โกฮังมาไพ่เติมเต็มๆไปลูก ลาสยัดไป1ดอกนะครับ โอ้โหล็อกเกี้ยงเลยแม่งฟ้าไป ยังพอได้อยู่นะครับ ตายไหม800,000โอ้โหไม่ตายว่ะแม่ง หมัดจริงไม่หมัดปลอมไม่ใช่คนจิงโจ้นี่กูว่าแล้วมึงกดเร็วเกินเพื่อนตายซะ เริ่มเรียนรู้นะครับ เริ่มจับทริคมาได้แล้ว คนนี้มันชอบแบบว่าหลบแล้วกดการ์ดเลยนะครับ ไม่รอจังหวะนะ แปลงร่างมา พลังเดียวพ่อสวนหมัดไปเลยนะครับ จังหวะนี้เราทำได้รับไปก่อนนะครับ แล้วทำการเชนนะ โอ้โห เรียบร้อยดีครับ รับต่อไม่ได้ครับหมดละ แถบไล่ไป ไม่เขียวด้วย นี่ต่อยหน้าซ้ำไปนะครับ เรียบร้อย PV นะ ต้องเชนนะครับ last โอ้หมดแล้วว่ะ ต้องฟ้าเลยอ่ะ มันหมดแล้วจริงๆ เอาไปล้านนึง แรงจัดจัดหมัดปลอมไปก่อนหนึ่งทีนะครับ ยังไงดูสถานการณ์ก่อน แล้ว PV เรียบร้อยโบร ตรงนี้เนี่ยผมต้องเมนเลยนะครับ แล้วก็จัด ultimate ไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวโกฮังเชฟล้านนะครับ ภาวนาแหละให้มันตายอ่ะ หมัดอย่างแรง ต่อยดีกระทืบลง พลังคลื่นเต่าตามสไตล์แอนิเมชันตัวเก่านะครับ ท่ายอกหว่องลง3เขียวระเบิดมาโดนไหมลูก โดนด้วยไม่ได้น้อย พุ่งมาแล้ว blast ยัดไปเรื่อยๆนะครับ blast ยัด blast ยัดแล้วตายห่าไปเลย เลยไง คือทีมมันไม่มี GT ไง มันเลยไม่มี endurance นะครับ แล้วเรียบร้อย ปลายแตกนะครับ เจอบาทาพลังคลื่นเต่า โอ้โหเป็นตัวที่ damage แรงจริงๆ เป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าเก็บสะสมที่สุดของปีนี้เลยนะครับ ก็รู้แล้วว่าทุกคนต้องสุ่มแต่ก็ขอให้ได้กันนะครับ โชคดี